ที่เขาที่ กิน
มันเต็มเต็ม
วันนี้ มาได้ไหมคะปะ
ตั้งแต่ราคาที่เขาจะให้เรามี
ที่เขา ที่กี้ทุกคนเดียววะ
ใช่ไหมล่ะ
ไอไอ
ไอ้เต็นท์น่ะมันเต็มเพราะว่าลุงเคยวางอยู่ไอ้ท่อพวกเนี้ย
ไอ หนูกดผิด อะ หนูได้เล่นอันใหม่
แต่สำคัญราคานี่เขาจะให้เราดีเหมือนที่เขารับมาเปล่า
ถ้า หนูกดอะ ทีนี้หนูได้กดตัด ที่ได้ไหมอะกูไม่รู้ ว่า น่าแต่
อื เขาก็บอก
ตามปีอะ น้ำปีจะโหดเตี้ยม อันนี้มันโหด อันนี้มันโหดอะอันนี้อะเนี่ย แต่ด้าโหดได้ด้า ดูดีที่แกบอกว่าเสียตาย
อืมอืมอืมอยากให้
ตัวเด็กเนี้ย ตัว
อืม
ตัวเด็กไง
ไม่เอาหมดอยู่แล้วล่ะเพราะค่างวดมันเอาอยู่แล้วล่ะอืม
นี่อันนี้ที่แบบที่ตาสู้อะตาได้ ตาดูตากระตุกอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาจะตั้งงวดมาให้เราอยู่แล้ว
แต่มันกระโดดได้อะ กระโดดไม่ได้อะ แล้วตา แล้วก่อนนะ แล้วก็ ตากระตุก
ไม่ว่าจะทำเล้ากงเล้าไก่เงียบไปเลย
แล้วก็ตาแค่นี้อะ แค่นี้ ไอ้คิปเปอร์ คิปเปอร์
อืมอืม
ยินดีในโลกกูแม่ แค่นี้ ตัวนี้อู้ คนนี้ไม่ค่าย
เห็นลุงบอกว่าขุดลึกประมาณสิบเมตรใช่ไหมล่ะ
ทีนี้คนนี้ไม่ค่ายคิปเปอร์ ว้า
เออเออสี่สี่ป้าเรียกผิดสี่เมตร
กระดาษตัว
โห10 เมตรก็บ้าแล้วล่ะ
อ้าวอ้าวไม่ติดไฟอะ อ๋อ พวกเกย์ที่ต้องกับพี่อะติดไฟแต่กิเป้
ก็เห็นแล้วเห็น
เก็บตาย เก็บตกก็ดิ แต่กิเป้อะ ตา ถ้าจุดตาทีไม่ติดไฟ
แมคโครนี่เออที่ป้าเคยเช่ามันเอาวันละ4,000เนี่ย แต่ถ้าเรางานยาวมันไม่ถึงหรอก
ทำไมเขาต่อไง นี่ เนี่ย เขาที่ต่อ แต่คือ
อืมคนที่
อันนี้ตัวเด็กมาก เราเอา
เหรอ
ไม่คิดหมูอะ เออแต่ขี้คิดหมู
อืม
มาค่ะเรียนอะไร
อืม เราก็ต้องหาแถวนั้นแหละถ้าเอาแถวนี้ไปคงไม่ได้หรอกมันต้องหาแถวพิษณุโลกอะ
อันนี้ตัว เอ้ยกระดาษกระดาษ ไม่ไปกระดาษ
อืม
ผู้ตายด้วยตายเร็วเว้ย
เออค่ารถไอ้อีกอะดินอะเออเออ
อย่าตาย
เออ
ลาล่าตัวไหน
คือว่าให้ลุงเนี่ย
อื
คิดออกมาก่อนว่าลุงจะเอาเท่าไหร่
มพี่ เนี่ย มันไม่เหมือนกันแล้วกัน
เออ
ป้า เออ
เออ แล้วก็เปิดด้วยไง
เออเออ
เออ
เฮ้ย ไอ้นี่ อืม อืม อืม
มันไม่มีที่พักแล้วต้องมาเช่าบ้านใหม่
ไปต่อสู้กันเถอะ เออไม่สามารถเดินนะ ก็ได้
ลุงมาอยู่
เฮ้ย
เออ
เจ้า เจ้า โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ตายเลยอืม
เออ เดี๋ยวลุงมาเดี๋ยวป้าดีลุงก็ออกไปธุระข้างนอกแป๊บนึง
เออเอาที่ถูก เลย ไม่กินนะ เอ้ย
เอกไปมาแล้วไปมายัง หรือว่าเขาส่งไลน์มาให้ดู หรือว่า ไปดูมาหน้างานมาแล้วหรือว่าส่งไลน์
เชี่ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไม่เห็นว่ะเหรอ มันมีหลายคนจ้ะ มันมีหลายคนมองไม่เห็น
โอ้ มันได้ฆ่าผมว่า
เหรอ ถ่ายไกล
ไม่ไม่
มันถ่ายไกลมองไม่เห็น
ต้อง ต้อง ฆ่า
ไม่ได้ซูม
เฮ้ย เฮ้ยไปอาบกัน
เออเห็นเห็นเห็น
มาเลยบ้านช่วง ตะกี้อะมันนานเกินไป แล้วก็ตาโต มาตะกระตก ดิ เฮ้ย
อืมอืม
เสือ อ้าวไม่มี
แผลขึ้นถึงเขาเรียก แผล
เออ อ้า เออ โอ้โห วันพี่ตาเนี่ยพี่พี่พี่เท้าพี่เท้า โอ้โอ้โอ้ปะตับปะตับปะตับปะ วันที่เนี่ยโอ้ ว่า เดียว หัวใจเดียว เดียว ไอ้ เร็วเร็ว เร็วหัวใจเดียวเดี๋ยวเราไม่ได้หัวใจเจ๊ เร็ว ไอ้ แก้ว มาตายกันเปิดจะดิคือ ของอะ กู กู กูกูกู กูสั่งไปเลย
หยดหยดใส่โทรศัพท์
เราไม่อยากว่าแต่ข้าว คนนี้ อ้าว เอ้ยอันนี้หนูค้างอ่ะ ขอโทษนะคะ เราได้เล่นกันเลยตู้ เราก็ เฮ้ย เราเล่นเกมนี้กัน ได้ไอโฟน นี่ค่ะ เนี่ย ตีก็ติดไฟ ผมไม่ทำไฟได้ แล้วก็ตีกัน แต่โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ที่จะสตาร์บ้านนะ บ้านนี้นั่นเอง เฮ้ย มันหมดเร็วจังขวดในเนี่ย ที่หนึ่งโอ้โหมาด้วย ที่คือที่คนเห็นนะ มันจะติดไฟ หรือไม่ติดไฟ ก็จะมีการจับไฟ เนี่ยมีเนี่ย ถ้าตกปลาที่ถึงได้ เป็นไฟ ไฟฟ้าเราไม่ได้ นี่ นี่แต่ตาฟ้ามีอันนี้ ทุกคนเห็นนะแต่ฟ้ามันจะมีอันนี้ นี่เดินกันไปช่วยได้ นี่คนเราไม่เห็นหัวใจนะ ไปตาเราอยู่ข้างบน กับข้างล่าง นี่ แต่ไม่คานนี้จะมีเอสโฟด้วย เอ้ย เอ้ย เนี่ย ไม่ถึงเราเอาคนเด็กไว้ตรงนี้ ว่าเราวิ่งขึ้นน่ะ แต่เราตายอะ ตั้งไม่นะ โอ้เนี่ย ตรงด้าน ตรงมาตี อุ้ย มันตีได้ไงอะ มันตีกันทุกได้ด้วย คนเดียว เดี๋ยวมันตีกันทุกได้ด้วยเหรอ คนเดียว คนเดียวคิดว่าหัวได้อย่างนี้แหละ น่ะ ไออันนี้เนี่ย ทำไมคานเนี้ย มันมีไอ นะ ตอบไม่ได้อะ ทำไม โอ้ย มันมีมังกรนะ มังกรดำ มังกร
เขียว หน้า 6 หรือหน้า 8 วะ
มังกรเขียวหัวหน้า
พระ
อันนี้ หน้า 6 กุญแจ อันนี้
หน้าละเมตรใช่ไหม
มันหนูกดได้แค่นี้
หน้า 6 เหรอ
วันนี้ขอวันนี้จบกันแล้ว บ๊ายบาย